สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกันอีกครั้งกับรายการโบราณท่านว่าค่ะท่านผู้ชมทราบไหมคะมีหลายๆสถานที่ในกรุงเทพนะคะที่ท่านผู้ชมก็คงเคยไปแล้วก็รู้จักกันดีแต่ว่าอาจจะไม่ทราบว่าที่นั่นก็มีเรื่องเล่ามีตื้นลึกหนาบางเหมือนกันค่ะซึ่งวันนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องราวของท่าเตียนค่ะสถานที่ที่ทุกคนอาจจะเคยไปนั่งชิลอาจจะเคยไปนั่งเรือข้ามฟากนะคะแต่ก็ไม่ทราบว่าที่เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมีเรื่องเล่ามากมายเลยทีเดียวค่ะไปพบกับช่วงแกะรอยเรื่องเล่านะคะ
ท่าเตียนเป็นชุมชนมาตั้งแต่สมัยอยุธยาแล้ว เรียกว่าชุมชนบางกอก ในสมัยรัตนโกสินทร์บริเวณท่าเตียนเคยเป็นตลาดท้ายสนม หรือตลาดท้ายวังมาก่อน และเป็นตลาดที่มีความคึกคัก มีเรือมาจอดเทียบท่าส่งของ และค้าขายกันเต็มท่า ซึ่งนอกจากจะเป็นศูนย์กลางตลาด ขนส่งสินค้าทางการเกษตรที่ใหญ่ที่สุดของกรุงเทพแล้ว ยังถือได้ว่าเป็นเมืองท่าที่สำคัญในการคมนาคมทางน้ำอีกด้วย ไม่ว่าใครจะเดินทางไปไหนมาไหน หรือจะไปต่างประเทศก็ตาม ก็ต้องมาขึ้นลงเรือที่ท่านี้ทั้งสิ้น และตลอดทั้งสองฟาก ฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา ก็เต็มไปด้วยเรือนแพของชาวบ้านที่มาอาศัยอยู่และค้าขายในแถบนี้ คำว่าท่าเตียนไม่มีหลักฐานปรากฏแน่นอนว่า ชื่อนี้มาจากไหน ใครเป็นผู้ตั้ง มีแต่คำบอกเล่าหรือคำสันนิษฐาน สืบต่อกันมา เช่น ประการแรก สาเหตุที่เรียกบริเวณนี้ว่าท่าเตียน เพราะเดิมเคยเป็นบริเวณที่มีทั้งวัง ที่ประทับของพระบรมวงศานุวงศ์ บ้านเรือนเสนาบดีชั้นผู้ใหญ่ผู้น้อย เรือนราษฎร โรงงานหลวง ตั้งอยู่อย่างแออัด เป็นแนวยาวตามริมน้ำเจ้าพระยา จากมุมพระบรมราชวังด้านใต้ จนถึงตีนท่าน้ำวัดโพ อันเป็นท่าจอดเรือข้ามฟากไปวัดแจ้ง จนถึงรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้เกิดเพลิงไหม้ครั้งใหญ่บริเวณนี้ เพลิงไหม้ในครั้งนั้นกินเนื้อที่กว้างขวางมาก เป็นเหตุให้บริเวณนั้นราบเตียนโล่ง ผิดจากเดิม จนคนทั่วไปใช้เป็นที่หมายเรียกลักษณะเด่นของบริเวณนั้นว่า ท่าเตียน ประการที่สอง มีผู้สันนิษฐานว่ามาจากคำว่าฮาเตียน ซึ่งเป็นชื่อเมืองหนึ่งในประเทศยวน ชาวยวนได้อพยพเข้ามาตั้งถิ่นฐานในไทยหลายครั้งหลายหน และกระจายอยู่ทั่วไปในพระนครและธนบุรี มีชาวยวนบางคน ซึ่งเห็นภูมิภาคบริเวณนี้คล้ายคลึงกับภูมิภาคส่วนหนึ่งของประเทศฮาเตียนที่เคยอยู่อาศัย จึงเรียกบริเวณนั้นว่าฮาเตียน เพื่อให้คลายความคิดถึงถิ่นฐานที่เคยอยู่ ต่อมาจึงเพี้ยนเป็นสำเนียงไทยว่า ท่าเตียน
เราไม่รู้มาก่อนเลยว่าเรื่องของท่าเตียนเนี่ยจริงๆแล้วมีความเป็นมาเยอะแยะมีเรื่องเล่าเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะเราก็จะเห็นแต่ที่ที่แบบว่ามีนักท่องเที่ยวมาแล้วก็มีตลาดมี
ใช่ อืม
ร้านรวงให้นั่งชิลๆกันอะไรอย่างนี้
ใช่ครับ ก็ส่วนเรื่องของตำนานนะครับเดี๋ยวเราเก็บไปถามอาจารย์แอนกันดีกว่าครับ
ยังมีตำนานที่นอกเหนือจากนี้อีกซึ่งเราก็จะต้องไปติดตามฟังกันในช่วงเล่ารอยอดีตค่ะ
ใช่ ครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์นัดได้ไปท่าเตียนมาค่ะอาจารย์ตั้งเขาบอกว่าเป็นที่ที่เขาไปบ่อยเหมือนกันไปนั่งทานข้าวนั่งอะไรอย่างนี้ก็เลยพานัดไปดู ทีนี้เนี่ยนัทก็เพิ่งทราบว่าจริงๆท่าเตียนเนี่ยมันมีเรื่องราวเรื่องเล่าหลายอย่างซึ่งประวัติบางอันเนี่ยก็ได้เล่าไปบ้างแล้วนะคะตอนที่ได้ไปชม ทีนี้ต้องถามอาจารย์เพิ่มเติมค่ะเพราะเห็นบอกว่ามีเรื่องที่สนุกยิ่งกว่านั้นอีก
คือรายการนี้ชื่อว่าโบราณท่านว่าใช่ไหมคะก็คงเป็นเกร็ดของคนโบราณที่เล่ากันนะคะ
ค่ะ
ก็อย่างที่บอกว่าคนไทยเราผูกพันกับพุทธศาสนา นะแล้วก็ ใน วรรณคดีต่างๆเนี่ยก็จะ ผูกขึ้นมาเนี่ยก็มักจะเอามาจากในเรื่องราวในนิทานชาดกบ้างนะคะหรือว่าเป็นบางช่วงบางตอน อย่างเช่นการชมป่าในขุนช้างขุนแผนก็มาจากการจุลพลการมหาพลคือพนาจุลพลกับพนาก็คือป่า
อืมค่ะ
นะคะ ก็คล้ายๆอย่างนั้นเรื่องนี้ก็เหมือนกันค่ะเป็นเรื่องที่คนโบราณเล่าว่าในสมัย สมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกนะคะได้มีการชักพระ นะขึ้นมาประดิษฐานณวัดต่างๆ
อาจารย์คะคงจะต้องขอให้อาจารย์อธิบายตั้งแต่คำว่าชักพระเลยค่ะ
ค่ะถ้างั้นเอาตั้งแต่เรื่องนี้คือ
ค่ะ
คือเมื่อประมาณเดือนที่แล้วนะคะอาจารย์ได้มีโอกาสเห็นกับตาในเรื่องของการชักพระเพราะว่าที่ภาคเหนือมีการเรียกว่าหล่อพระ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ชักพระขึ้นประดิษฐานวิธีการก็คือว่าชาวบ้านอันนี้คือชักทางบกกับชักทางน้ำนะคะชักทางบกก็คือนำพระเนี่ยประดิษฐานแล้วก็ผูกพระให้แน่นหนาคือมัดนะคะขึ้นล้อลากหรืออาจจะเป็นเกวียนที่ทำขึ้นเป็นพิเศษเราก็จะช่วยกันลากเฉพาะพุทธรูปพระประธานเนี่ยมักจะองค์ใหญ่มากๆเลยนะคะการชักเนี่ยก็คือต้องใช้คนเป็นจำนวนมากซึ่งเป็นอุบายอันนึงของเอ่อเรียกว่าในทางพุทธศาสนาที่จะทำให้
ค่ะ
คนทั้งหลายเนี่ยมาช่วยกันและสามัคคีกันร่วมบุญกุศล แม้ว่าไม่ได้หล่อไม่ได้ไม่ได้ร่วมสร้างแต่ร่วมกันชักพระก็มีอานิสงส์เท่ากัน ก็จะชักพระลากมาเพื่อนำประดิษฐานเป็นพระประธานทีนี้ที่อาจารย์ไปร่วมงานเนี่ยนะคะก็เป็นระยะทางประมาณเกือบกิโลอะค่ะชาวบ้านก็เป็นร้อยๆคนนะคะมาช่วยกันลากแล้วก็นำมาเนี่ยประดิษฐานตั้งไว้ในโบสถ์
อืม
สมัยโบราณเนี่ยการชักพระจะมาทางเรือเขาเรียกว่าชักพระ
ค่ะ อืม
แล้วจะบอกว่าลากพระไม่สุภาพมาประมาท
ค่ะ คนสมัยใหม่คงจะไม่รู้จักแล้วนะคะคำนี้คำว่าชักพระ
ค่ะ ทีนี้เราก็มีโอกาสไปพม่านะคะพม่าเนี่ยก็ก็จะมีการชักพระล่องมาทางเรือจากมันดาเลย์มาสู่เมืองย่างกุ้งนะคะแล้วก็นำขึ้นประดิษฐานอันนี้ก็เรียกว่าชักพระเหมือนกัน แล้วเราจะใช้คำว่าลากพระขนพระมันน่าเกลียดนะคะ
ค่ะ
ใช้คำว่าชักพระ คือก็คือชักช่วยกันชักเชือกนะแล้วก็ลากอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ อืม
ทีนี้สมัยการชักพระเนี่ยครั้งสุดท้ายที่ปรากฏขึ้นนะโดยพระเจ้าแผ่นดินเนี่ยคือรัชกาลที่ห้า นะแต่ว่าแรกๆที่ปรากฏมาในสมัยอยุธยาแล้วก็มีสุโขทัยแล้วก็มี จนกระทั่งถึงสมัยรัตนโกสินทร์สมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกท่านปรารถนาที่จะรื้อฟื้นประเพณีวัฒนธรรมตั้งแต่สมัยอยุธยาเพื่อขวัญกำลังใจของประชาชนในการที่มันเราบอบช้ำมากตอนที่กรุงแตกนะคะ
ค่ะ
ประเพณีชักพระก็จะรวมศูนย์รวมของจิตใจของคนเนี่ยมาช่วยกันลาก แล้วก็คนก็มาดูค่ะเพราะว่าพระองค์ท่านเนี่ย ถอดฉลองพระบาทออกนะคะแล้วก็ด้วยเท้าเปล่า
อืม
แล้วก็อธิษฐานว่าด้วยอานิสงส์ของการชักพระเนี่ยคือขอให้พระองค์เนี่ยสำเร็จสัพพัญญุตญาณ นะคะซึ่ง คือพูดแล้วก็นะคะขนลุกนะคะคือท่านก็เป็นพระโพธิสัตว์นะคะต้นต้นวงจักรีเนี่ยใครล่วงเกินก็มีอันเป็นไปแล้วนะคะต้องบอกว่าอย่างนี้
ค่ะ ค่ะพระมหากษัตริย์พระราชวงศ์จักรีเราเป็นพระโพธิสัตว์หนึ่งองค์ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ทีนี้ประชาชนก็มาดูพระมหากษัตริย์เนี่ย ถอดฉลองพระบาทแล้วก็ลากชักพระเองอย่างเงี้ยนะคะจนแถบนั้นเนี่ยหญ้าตายหมด
อื
จึงเรียกว่าท่าเตียน
ม ค่ะ
ค่ะคือเรียกว่าตรงนั้นเนี่ยลาบไม่มีอะไรเลยแล้วเพราะคนฝูงคนนี่เยอะมาก
ค่ะ
ทั้งมาช่วยลากช่วยชักนะคะแล้วก็ทั้งมาทั้งมาชมมาดูนะก็เลยเรียกว่าท่าเตียน
ค่ะ
นะอันนี้คือเรื่องที่แบบคนโบราณเนี่ยเล่ากันอย่างปลื้มปิติ
ค่ะ
สืบทอดสืบต่อๆกันมาซึ่งถ้าพูดไปแล้วเนี่ยไม่แน่ใจว่าเด็กรุ่นหลังจะเคยได้ยินไหม
ค่ะอาจจะไม่เคยได้ยินค่ะอาจารย์เพราะว่า
นะคะ ค่ะ คุณสติการก็ไม่เคยได้ยิน
จริงๆไม่เคยค่ะ จริงๆเพิ่งจะทราบไม่นานนี้เองว่าท่าเตียนนี่มีตำนานมากมายไม่ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันคือไม่เรียกว่าคิดไม่ถึงดีกว่าว่าสถานที่ใกล้ๆนี่เองนะคะแล้วก็เป็นที่นักท่องเที่ยวเป็นตลาดเป็นอะไรไปแล้วเนี่ยจะจะจะมีเรื่องเล่ามีตำนานมากมายขนาดนี้ค่ะมีอีกไหมคะอาจารย์
คือจะจะมีท่าอื่นๆนะคะคุณคุณสันติการไว้เก็บมาถามในตอนต่อไปก็ได้นะคะท่าอื่นๆมีประวัติหมดนะคะสำหรับท่าเตียนเนี่ยพอคนเข้ามาดูแล้วก็พอชักพระสำเร็จแล้วเนี่ยทุกคนก็จะกราบลงลาบเตียนอีก
ค่ะ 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 อืม
คือคือหลายเตียนนะคะคือพอพูดถึงนะคะก็
ค่ะ
เลยคนก็เลยบอกว่าไปที่นั่นไงท่าเตียนก็จะรู้กันละว่าตรงเนี้ยคือที่เสด็จขึ้นชักพระต้นหัวแล้วก็นับแต่นั้นมาเนี่ยเสมือนหนึ่งประชาชนก็มีน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะเราจะเห็นว่าศึกสงครามกับพม่าในต่อมาเนี่ย
ค่ะ
เราชนะหมดทั้งที่คนน้อยกว่า
ค่ะ
คือการสร้างเมืองก็ดีการนำประเพณีก็ดีนำวรรณคดีมาก็ดีหรือว่านำวรรณคดีเรื่องรามเกียรติ์นะมาเป็นวรรณคดีประจำเรียกว่าราชวงศ์จักรีวงศ์เนี่ยค่ะ
ค่ะ
รามเกียรติ์ก็หมายถึงว่าพระรามนะคะมีพลลิงที่น้อยกว่าแล้วก็ยักษ์เนี่ยอำนาจมากมายมหาศาลก็เป็นความเปรียบว่ายังชนะเลยในที่สุดก็คืนพระนครดังนั้นในวัดพระแก้วก็จะมีเรื่องราวนะคะเกี่ยวกับรามเกียรติ์ทั้งหมดเลยอันนี้คือแสดงให้เห็นว่าคือทุกอย่างที่นำมาเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ทั้งสิ้นเพื่อดึงขวัญกำลังใจ ซึ่งเป็นที่มาของที่คำถามของคุณสันติการต่อไปที่บอกอาจารย์ไว้ตอนต้น
ค่ะ
คือในสมัยรัชกาลที่หนึ่งเนี่ยจะมีเนี่ยเรียกว่ามหาอุปราชนะสมัยอยุธยาเรียกมหาอุปราช อ่าแล้วก็เรียกวังหน้าซึ่งหมายว่าจะได้ขึ้นครอง เป็นองค์ต่อไป
ค่ะ
นะคะซึ่งวังหน้าเนี่ย
เรียกว่ากรมพระราชวังบวร
ค่ะซึ่งวังหน้าเนี่ยมายกเลิกในสมัยรัชกาลที่ห้า นะคือกรมพระราชวังบวรวิเศษชัยชาญจะเป็นองค์สุดท้าย
อืม
กรมพระราชวังบวรสุรสิงหนาถ
ค่ะ
รบเก่งมากนะคะคู่ขี้กันมานะคะก็ประทับอยู่นะคะทีนี้ทั้งสองพระองค์เนี่ยโปรดละครเหมือนกันทีนี้เมื่อวรรณคดีเรื่องรามเกียรติ์ได้ทรงพระราชนิพนธ์ขึ้นนะสอนราชการด้วยสอนทุกสิ่งทุกอย่างดึงขวัญกำลังใจคนด้วยเป็นเรียกว่าที่เป็นที่มาของโขนนะนะคะก็ชอบที่จะแสดงโขน ก็ เวลาแสดงโขนก็แสดงที่สนามหลวงนะก็จะมีการลบกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้เราย้อนกลับไปนะเขาบอกว่าคำกล่าวว่า ยักษ์ วัด แจ้ง
ค่ะ
กับยักษ์วัดโพ
ค่ะ
ทะเลาะกันนะคะ
สองฝั่งแม่น้ำ
อ่าสองฝั่งแม่น้ำอันนี้เป็นความเปรียบ
ค่ะ ยักษ์วัดพระแก้วเลยต้องออกมาห้าม
อ่าใช่
ทะเลาะกันจนท่าลงน้ำเตียนเลย
ค่ะก็ก็หมายความว่าเนี่ยค่ะคือคนที่เล่นนะตัวเล่นละครเนี่ย
ค่ะ
ลบกันจริงๆก็คือไม่ถูกกัน
ค่ะ
แล้วก็ยักษ์วัดพระแก้วเนี่ยก็หมายถึงเบื้องสูงท่านก็ออกมาห้ามกันว่า
ค่ะ
อย่า อะไรอย่างเนี้ยค่ะ
อืมค่ะ
คือเรื่องราวมันก็จะมีเบื้องหลังนี้ทีนี้เวลาเป็นคนโบราณเขาจะเล่าเนี่ยเขาก็เลยเอาวรรณคดีออกมาเล่าเลย
ค่ะ
นะเล่าเรื่องความเป็นไปที่เกิดขึ้นในสมัยนั้นนะคะเพราะว่าเรื่องที่ว่า พระเจ้ากรุงธนกับสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกเป็นสหายกันแต่ดั้งเดิมมารวมทั้งสุจินดาหรือกรมพระราชวังบวรเนี่ยมาด้วยกันหมด
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้จะพูดว่ายังไงล่ะคะก็ต้องบอกว่ายักษ์ทั้งสาม
อืม ค่ะบางทีอาจจะมีข้อขัดแย้งกันบ้างนิดๆหน่อยๆอะไร
ถูกไหมคะ ค่ะดังที่ทราบกันทีนี้แล้วก็บอกว่าเออเรื่องเราสามัญชนเนี่ยจะไปยุ่งเรื่องของเจ้านายก็ไม่ควรก็เลยเอาวรรณคดีเนี่ยมาเป็นความเปรียบ
ค่ะ
นะว่าก็เป็นยักษ์ทั้งสาม
รุ่นหลังนะคะก็กลายเป็นมีเรื่องอุลตร้ามงอุลตร้าแมน
ใช่ค่ะก็ก็ก็เพี้ยนกันไปนะแต่เรื่องเหล่านี้
<laughs> หนุมานอะไรเข้ามาด้วยค่ะ
เรียกว่าคุณย่าคุณยายก็จะเล่าสืบต่อกันมาลูกหลานเนี่ยคือรุ่นอาจารย์เนี่ยยังพอรู้เรื่อง
ค่ะ
นะก็เล่าสืบต่อกันมาแต่ว่ารุ่นคุณสันติการและรุ่นหลังๆเนี่ยก็คงจะไม่ทราบแล้วค่ะว่ามาจากไหน
ค่ะ
ก็คิดว่าวันดีคืนดียักษ์ก็เคลื่อนไหวมานะ <laughs> มาเป็นอย่างนั้นจริงๆไม่ใช่ค่ะ
ค่ะ อืมค่ะเป็นเรื่องราวที่สนุกสนานมากนะคะแล้วก็ได้รับความรู้เบื้องลึกลงไปอีกค่ะหลายๆคนอาจจะเคยไปเดินท่าเตียนอาจจะได้ทราบเรื่องของยักษ์มาลบกันบ้างแต่ว่าที่มาจริงๆเป็นอย่างนี้นี่เองค่ะ
ฟังเรื่องตำนานของท่าเตียนจากอาจารย์แอนแล้วเนี่ยอยากรู้แล้วสิว่ายักษ์วัดแจ้งกับยักษ์วัดโพหน้าตาเป็นยังไง
อืมยังไม่เคยเห็นเลยอะ
ไม่เคยเห็นใช่ไหม
ยังเลยอะ
อ่าเดี๋ยวเราได้ไปดูกันค่ะ
ครับ
เริ่มต้นกันที่วัดโพกันก่อนนะคะ ก่อนหน้าที่จะไปเจอยักษ์ ขอเล่าประวัติของวัดให้ฟังก่อนนะคะ สำหรับวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหาร หรือวัดโพ เป็นวัดสำคัญแห่งหนึ่งของประเทศไทย อยู่ด้านทิศใต้ของพระบรมมหาราชวัง จัดเป็นพระอารามหลวง ชั้นเอกชนิดราชวรมหาวิหาร และเป็นวัดประจำรัชกาลในรัชกาลที่หนึ่งแห่งราชวงศ์จักรี เนื่องจากพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าสถาปนาวัดโพธาราม วัดเก่าที่เมืองบางกอก ครั้งกรุงศรีอยุธยา เป็นวัดหลวงข้างพระบรมมหาราชวัง นอกจากนี้ วัดโพยังขึ้นชื่อว่าเป็นเสมือนมหาวิทยาลัยแห่งแรกของไทย เพราะเป็นแหล่งรวบรวมวิชาความรู้ด้านต่างๆ ทั้งประวัติศาสตร์ วรรณกรรม การแพทย์ โดยยูเนสโกได้ขึ้นทะเบียนจารึกวัดโพ เป็นมรดกความทรงจำโลกของภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก เมื่อเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เมื่อคาดคะเนจากตำนานการต่อสู้ที่อาจารย์แอนเล่าให้ฟัง ยักษ์ทั้งสามน่าจะมีขนาดใกล้เคียงกัน บางคนเลยเข้าใจผิด คิดว่าลั่นถันนายทวารบาล หรือตุ๊กตาสลักหินรูปทหารนักรบจีนขนาดใหญ่ ที่ยืนถือศาสตราวุธเฝ้าซุ้มประตูเข้าออกในเขตพุทธาวาส ซึ่งมีทั้งหมดอยู่ สามสิบสอง ตัวนั้น คือยักษ์วัดโพ แต่โดยแท้จริงแล้ว ยักษ์วัดโพมีเพียงสองตัวเท่านั้น คือยักษ์กายสีแดง และยักษ์กายสีเขียว ซึ่งมีลักษณะคล้ายกับยักษ์ในวรรณคดีเรื่องรามเกียรติ์ เช่นเดียวกับยักษ์วัดพระแก้ว หากแต่มีขนาดเล็กกว่ามาก เล็กจนสามารถตั้งเก็บไว้ในตู้หน้าซุ้มประตูทางเข้าพระมณฑปได้ แล้วเราก็มาถึงวัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหารกันค่ะ วัดอรุณราชวราราม หรือที่นิยมเรียกกันในภาษาพูดว่า วัดแจ้ง หรือที่เรียกสั้นๆว่าวัดอรุณ เป็นวัดโบราณ สร้างในสมัยอยุธยา ว่ากันว่าเดิมเรียกว่าวัดมะกอก และกลายเป็นวัดมะกอกนอกในเวลาต่อมา เพราะได้มีการสร้างวัดขึ้นอีกวัดหนึ่งในตำบลเดียวกัน แต่อยู่ในคลองบางกอกใหญ่ ชาวบ้านเรียกวัดที่สร้างใหม่ว่า วัดมะกอกใน หรือที่รู้จักกันว่าวัดนวลนรดิศนั่นเองค่ะ แล้วจึงเรียกวัดมะกอก ซึ่งอยู่ปากคลองบางกอกใหญ่ว่า วัดมะกอกนอก ส่วนสาเหตุที่มีการเปลี่ยนชื่อเป็นวัดแจ้งนั้น เชื่อกันว่าเมื่อสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ทรงตั้งราชธานีที่กรุงธนบุรีในพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ ได้เสด็จมาถึงหน้าวัดนี้ตอนรุ่งแจ้ง จึงพระราชทานชื่อใหม่ว่าวัดแจ้ง แต่ความเชื่อนี้ไม่ถูกต้อง เพราะเพลงยาวหม่อมพิมเสน วรรณกรรมสมัยอยุธยา ที่บรรยายการเดินทางจากอยุธยาไปยังเพชรบุรี ได้ระบุชื่อวัดนี้ไว้ว่า ชื่อวัดแจ้งตั้งแต่เวลานั้นแล้ว และขอทิ้งท้ายกันไว้ที่ภาพยักษ์วัดแจ้งค่ะ โอ้โห ใหญ่โตขนาดนี้ มิน่าละนะคะ อาละวาดซะจนท่าเตียนจริงๆค่ะ
ขึ้นรถลงเรือขึ้นไปขึ้นมาเรามาโผล่ที่คลองบางกอกน้อยได้ยังไงเนี่ยฮะ
อืมขับหลงมาหลายหลายรอบ
เรือหลงหรือรถหลง
<laughs> คนเนี่ยแหละพาหลง
เอาเหรอ เหนื่อยไหมนั่งเรือวันนี้
<laughs> เฮ้ยโอเคบรรยากาศดีก็มีพบปะชาวต่างชาติแล้วก็บรรยากาศรอบๆเนี่ยสวยงามครับ
นั่งเรือนึกถึงคำไทยอะไรที่เกี่ยวกับการนั่งเรือได้บ้างไหม
อืม นี่เลยเหยียบเรือสองแคม
อ่าแสดงว่าเคยทำบ่อย
อืม อ
รู้คืวามหมายไหมเอาอย่างนี้ดีกว่า
ม นั่นเด็กแปลว่าอะไร
อ้าวคิดขึ้นมาไม่รู้ว่าแปลว่าอะไร
นั่นน่ะสิ
เหยียบเรือสองแคมคำนี้เนี่ยคงเคยจะได้ยินกันอยู่บ่อยๆแต่ว่ามีความหมายว่าอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปถามอาจารย์แอนกันดีกว่า
อืม
มาถึงช่วงคำโบราณค่ะ ช่วงนี้นะคะ ตั้งคิดคำขึ้นมาได้คำหนึ่งค่ะ ก็คือเหยียบเรือสองแคมนั่นเอง หลังจากที่ขึ้นรถลงเรือข้ามฝั่งกันทั้งวันนะคะ อาจารย์ จากวัดแจ้งหรือว่าวัดอรุณไปวัดโพไปท่าเตียนกลับมาวัดอรุณอีกนะคะ ก็เกิดนึกขึ้นมาได้มองหาแคมเรือค่ะอาจารย์ เหยียบเรือสองแคมเนี่ยเราก็เข้าใจความหมายกันแล้วล่ะว่าเออเป็นเกี่ยวกับคนที่เลือกอะไรไม่ได้ใช่ไหมคะ แต่ว่า แคมเรือคืออะไรแล้วเหยียบเรือสองแคมมันลักษณะมันเป็น
จริงๆคำว่าเหยียบเรือสองแคมนี่มันก็ไม่ใช่หมายว่าคนที่เลือกอะไรไม่ได้นะคะหมายว่าเอาทั้งสอง
อืมอืม
คือหมายความว่า
ค่ะ
อย่าง
ควบคู่กันไป
มันคล้ายๆกับคำว่านกสองหัวคล้ายๆกันนะคะคือหมายความว่าคือ
อ๋อ คล้ายๆกับจับปลาสองมือ
ไม่ใช่ค่ะคือหมายความว่าไม่รู้กัน
นะคะ
นะคะคุณคุณเข้าข้างคนนี้เข้าข้างคนนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหยียบเรือสองแคมคือเอาทั้งสองทางคือว่าชนะไหนเล่นด้วยอันนี้จะจะจะเข้ากว่า
อ๋อ ค่ะ อ๋อค่ะ
ชนะไหนเล่นด้วยอันนี้คือหมายความว่าเอาทั้งสองทางเลยไม่อยากจะเสียไมตรี
ค่ะ
เราจะใช้กับแฟนมันก็ไม่ลึกซึ้งเท่ามันก็ไม่ลึกซึ้งพอ
อืม อ๋อ ไม่ไม่เหมือนจับปลาสองมือ
อ่าไม่ใช่ค่ะเหมือนกับว่าเหยียบเรือสองแคมนี่ก็เหมือนกับว่า เราเรารอดูอะ
ค่ะ
ว่าตกลงทางไหนเนี่ยเราจะได้ลงเรืออีกข้างหนึ่งเหยียบเรือสองแคมนี่หมายความว่าเรือลำไหนจะออกก่อนแล้วก็รอไว้นะคะแล้วก็กระโดดข้ามก็เลยมีความหมายว่าคำว่าเหยียบเรือสองแคมก็หมายความว่าอันไหนที่ชนะก็จะเล่นด้วยเข้าข้างนะแต่ตอนเนี้ยคือคู่ขี้ก้ำกึ่งไปก่อนนะคือสามารถจะใช้กับขอโทษนะคะนักการเมืองใช้กับ
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
คนที่ทำงานให้สองบริษัทแล้วกำลังเลือกอยู่ว่าจะไงอันนี้ไปทำพาร์ทไทม์นะทำพาร์ทไทม์
ค่ะ
แต่ว่ายังไม่แน่ใจ
อันไหนรุ่ง
อะไรรุ่งก็จะไป
ก็เลือกนั้น
อันนี้เขาเรียกว่าแล้วสองบริษัทนี้เป็นคู่แข่งกันต้องเป็นคู่แข่งกันด้วยนะคะเขาถึงจะใช้คำว่าเหยียบเรือสองแคม
ค่ะ อ๋อค่ะ
นะคะคือจะใช้ในในคำอย่างนี้ทีนี้เรามานึกถึงว่าการเหยียบเรือค่ะ เรือเนี่ยปกติเนี่ยเขาบอกว่ามันจะเป็นอันตรายเพราะว่าเรือมันไม่ได้อยู่นิ่งๆ
ค่ะ
มันจะโยกหนึ่งแล้วแล้วมันจะแยกออกจากกันแล้วมันจะมากระทบกัน
ค่ะ ค่ะอา
ถูกไหมไอตอนแยกเนี่ยเราจะตาย
อาจจะเจ็บอ่าค่ะ
ใช่ไหมตอนกระทบกันเราก็อาจจะตายได้
อาจจะโดนหนีบ
อ่าเพราะฉะนั้นเขาก็เลยบอกว่าเหยียบเรือสองแคมนี่มันอันตราย
อืม
สมมุติว่าเราเนี่ยจะอันนี้ชนะไหนเล่นด้วยเนี่ยเกิดทั้งสองคนเขาไม่เอาเราอ่ะ
เขาเกิดรู้ขึ้นมา
ใช่ไหมคะใช่ค่ะ
ค่ะ
เหมือนกับอย่างสมัยหนึ่งเนี่ยตำแหน่งนะคะนี่เป็นตำแหน่งพญาจักรีที่ทรยศเนี่ยอันนี้เหยียบเรือสองแคมก็เข้ากับฝ่ายไทยก็เข้าเข้ากับฝ่ายพม่าเสร็จแล้วไม่มีใครเอา
อืม
ก็คืออันตราย
ค่ะ
อันตรายเนี่ยลองนึกภาพในเหยียบตอนเรือมันทางออกเนี่ยมันน่ากลัวมากเลย
ค่ะมันร่วงลงไปข้างล่างแล้วหนีบลงไปทีหนีบศีรษะอีกอะไรอีกหัวขาดเลย
อ่าใช่ค่ะ นั่นแหละค่ะดังนั้นเนี่ยตอนที่ที่เราดูในภาพยนตร์นะคะ
ค่ะ
ที่ บุเรงนองทำโทษพญาจักรีที่ว่าอยากได้สมบัติแล้วก็ตอก
ค่ะ
คือสองมันก็เหมือนกับเอาทั้งสองข้างแล้วก็ตอกติดไปเลยละกันแล้วก็ไปถ่วงน้ำคือประเภทอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเราจะไม่ใช้กับการกับหญิงชายเหยียบเรือสองแคมนะเพราะว่าแต่ถ้า
อืม อ๋อค่ะ
ทั้งสองคนทำการค้าเป็นคู่แข่ง อันนี้อันนี้พอใช้ได้แต่ว่าไม่ค่อยใช้ค่ะได้มากจะใช้ในเรื่องของคนที่ทำอะไรเนี่ยแบบไม่ชัดเจนมากกว่า
ค่ะ อืม
ค่ะ
ซึ่งสรุปแล้วก็คือพยายามจะบอกว่าเราคือจะเอาอะไรก็เอาให้แน่สักอย่างหนึ่ง
ใช่ค่ะ
แล้วก็เรียกว่าสมมุติว่าถ้าตัดสินใจแล้ว
ตัดสินใจ
ทางนี้จะไปได้ไม่ดีเราก็ต้องไปกับเขานั่นแหละ
ร่วมหัวจมท้าย
ร่วมหัวจมท้ายค่ะ
ค่ะร่วมหัวจมท้ายก็คือหมายความว่าคือจะเกิดอะไรขึ้นเราก็ตั้งแต่ต้นเลยไปดีกว่า
ค่ะ คือจริงๆก็เรียกว่าเหมือนกับทำอะไรก็ให้เอาใจไปใส่ไปเอาใจไปให้เขาด้วยคือ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ทุ่มเทให้เขา
ค่ะเพราะฉะนั้นปัจจุบันเนี่ยการเหยียบเรือสองแคมมันคงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะมันคง
ค่ะ ค่ะ
ในเรื่องของบริษัทอะไรต่างๆเนี่ยเราเจอกันบ่อยแบบนี้ก็
อืมมันก็จะทำให้ไม่ ไม่จริงจังแล้วไม่ทุ่มเทกับทั้งคู่ในที่สุดก็คงจะต้องมีอะไรที่หลุดไปหรือไม่ก็หลุดทั้งคู่เลยค่ะก็เป็นข้อคิดอีกข้อหนึ่งนะคะจากคำโบราณแล้วก็คำสอนของอาจารย์แอนวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณอาจารย์แอนด้วยค่ะ
ไม่เจริญ ค่ะ
สัปดาห์หน้าจะมีเรื่องเล่าอะไรสนุกๆมาฝากท่านผู้ชมกันอีกติดตามชมนะคะกับรายการโบราณท่านว่าทาง TNN2 truevision แปด ทุกวันเสาร์เวลา เก้าโมงครึ่งค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ